สวัสดีค่ะ เย้ หายป่วยแล้ว ซ่าได้ไหม ซ่าได้ไหมคะ
ว่า
ได้
อันนี้
อุ๊ย ไหนหอยเอามาหอยมาโชว์หน่อย
ตัวได้แล้ว
หุย
ตัวได้แล้ว
เหรอคะ น้องพัดเก็บจากตรงไหนลูก
อีกอันตรงนี้
เก็บจากตรงไหน ตรงนี้ อืม จากตรงนี้เหรอลูกนี่เหรอ
ตัวได้แล้ว
อุ้ยหอยตายแล้วเหรอ
นี่อันนี้มันออกมาไม่ได้แล้ว
อืม ออกมาไม่ได้แล้ว
ตัวตัวนี้นะ
อืม วางไว้ตรงนี้นะ โอเค
วันที่นะ
วางไว้ตรงนี้
วัน
อ่ะ มาเก็บหญ้าช่วยแม่หน่อยถอนหญ้าช่วยได้ไหม
วันดีนะ
ฮะ
วันดีนะโอ้ยื
อ ม เก็บหญ้าช่วยแม่ได้ไหมคะ
เอออันนี้คืออะไร
อุ้ยลูกบอลอะไร เฮ้ย
อันนี้
เตะบอลได้ไหม
อันนี้ติดบนมาถึง
อืม เตะบอลไม่ถึง
อัน อันนี้ติด
อันนี้เดี๋ยวทิ้งนะ เดี๋ยวเอาไปล้างขี้นกนะ อันนี้ขี้นกนะ อืม เดี๋ยวเอาไปล้าง เดี๋ยวเอาไปล้าง เอาไปไว้ก่อน อืม
โอเค
อืม เอาไปไว้ตรงโน้นก่อน
ว่า
อ่า อ่า
ว่า
อ่า เอาไปไว้ตรงโน้น
ว่า
เอาวางไว้ก่อนลูก วางไว้ก่อนค่ะ
รถ ตัด
มันคืออะไร มีอะไรบ้าง
มีปตะ
มันคืออะไร มีอะไรบ้าง อันนี้คืออะไรที่ตกเบ็ดเหรอ
เออ
ตกปลาเหรอ
เออเออ
อืม
ตัด
ตกปลา อุ้ย อุ้ย ไหนเชือกหายไปไหนแล้ว
ไม่
เชือกมันหายไปไหน มันหายแล้วเหรอลูก อืม ได้ไหม ได้ไหม ว้าย เชือกหายแล้ว อันนี้ที่ขุดอะไรเนี่ย ขุดอะไร อืม ขุดตรงไหน ขุด มันขุดตรงไหนลูก อืม ขุดตรงนี้เหรอ ไม่ใช้มือเหรอ ใช้อะไรขุด อุ้ย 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 แมลงอะไรพ่อ อุ้ย น้องพันเจอแมลงอะไรเมื่อกี้ อุ้ย
ตัด
ว้าว
ไหนหอยไว้ไหนหอยอ่ะเอาหอยไปไหนแล้ว
อุ้ย แมลงอะไรชี้ให้พ่อดูสิ
อะไร
มันบินไปไหนแล้วลูก ดูสิ เม็ดเหงื่อ
อะไรตัวนี้
อ๋อ หอยอยู่ตรงนี้พ่อ ตรงนี้ค่ะ ให้พ่อดูก่อน ให้พ่อดูหน่อย ให้พ่อดูหน่อย
ไหนเอาหอยให้เพื่อนดูให้เพื่อนดู
ไหนดูสิ
มันมีตัวไหมเอาให้เพื่อนให้แม่ดูดิเอาให้แม่ดู
ไหนดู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 
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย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 
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย พ่อ พ่อ
อุ้ย
อู้
ตายแล้ว
อ้าวตายแล้วเหรอ
โอ้ตายแล้วเหรอ
ตายแล้วไหม
ไหนตายแล้ว
โอ้ย
มีตัวไหม
ไม่มีตัว
เอาวางนี่วางนี่
ไม่มีตัวเลย
มันมีตัวไหม
ไม่มีมีไหน
ตัวมันออกไหม
อือไหนใช้ชูสิเอาใส่ตะข่าย
มีตัวตัวนี้ด้วย
ใส่ตะข่าย ตัก ตักหน่อย ตักหน่อย หุย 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 ไม่เป่าแบบนี้นะ โดนปากนะ
มา มาดู
เลอะปากนะ
นะ
อุ้ยอืมน้องพั้นช์มีกี่ตัวอันนี้กี่ตัวคะ
เออ
อันนี้กี่ตัว
เออื
อ มในมือนี่กี่ตัวนี่ บอกแม่ได้ไหม
เออ
หนึ่งตัวเห็นไหมนี่หนึ่งหนึ่งนี่หนึ่งตัวมันมีแค่หนึ่งตัวลูก ใช่ไหมคะ
หนึ่งตัว
อุ้ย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  หนึ่งตัวใช่ไหมอืม เอาไปปล่อยได้ไหม
โอเค
โอเคนะ อืมปล่อยอ่ะปล่อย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  อืมเก่งมากอุ้ย หายป่วยแล้วซ่าได้แล้ว ซ่าได้ยังซ่าได้ยัง ซ่าได้ยัง โอ้โห เตะบอลเลย อุ้ยบอลนี้หนักนะเนี่ย อ่ะ ให้พ่อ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 เอาไปเลี้ยงสิ พ่อไปเลี้ยงให้มันโตได้ไหมถามพ่อสิ
เรียนตัวมา
เลี้ยงให้โตได้ไหมพ่อ
ไหนมีตัวไหม
เลี้ยง
จม
อืมอ่ะจุ๊บพ่อหน่อยจุ๊บพ่อหน่อยรัก
อุ้ยตัว
รักพ่อจุ๊บพ่อหน่อย
ตัวมันมีไหมพะอุ้ย
เอ้ ยอ่ะจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อยจุ๊บอีกทีนึง เออจุ๊บแก้มจุ๊บแก้มตรงไหนแก้มพ่อตรงไหน ตรงนี้เอ้ยอ่ะจุ๊บแก้มใหม่อีกทีนึงอีกทีนึง เอ้ย
ไม่ยอมปะ
ลูกสา ว
ไม่ยอมปะ
เอากินมะยมไหมพ่อเอาป้อนพ่อหน่อยป้อนพ่อป้อนพ่อ
ไม่กิน ไม่กิน
อ้าว นุ้ย
เธอล้างยัง
เอาป้อน ป้อนพ่อป้อน
เธอเอาไปกินอ่ะ
ล้างยาง
เอาวางไว้ก่อนล้างก่อนค่อยกิน
เอาวางไว้วางไว้วางไว้ค่ะเออ
เออ เอากินน้ำหน่อยไหมเอามามา
วันนี้วันอะไร วันนี้วัน
เฮ้ยเครื่องบินมาครับ
เอาวันแม่ไหมเอาไหว้ไหว้ไหว้แม่ไหว้แม่
โน่นเครื่องบินมาครับ
อนภรไหว้พ่อได้ไหมไหว้พ่อได้ไหม
ไหว้แม่ไหว้แม่ไหว้แม่ไป
อันแน่
วันแม่
ไปไหน เอาไหว้แม่ยังไงไหว้แม่ยังไง ไหว้ได้ไหมไหว้ได้ไหมไหว้สวยๆได้ไหม เร็วๆไหว้สวยๆได้ไหม
ยังป้อนเลยไหนไม่ได้ป้อนเลยนะ
ฮะ
ป้อนยัง
ยัง
น้ำน้ำอ่ะ
อ๋อยังเลยเอามากินน้ำก่อน เอากินน้ำก่อนน้ำก่อน
จบไหม
กินน้ำก่อนค่ะ
อ่ะดูด้วยดูหน่อยครับ
จบ
เร็วๆเร็วกินน้ำก่อน
เร็ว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 
อ้าว
อ่ะคุยพ่อโทรคุยพี่หมอนะนี่
ไปแล้ว อ้าวพ่อโทรคุยกับพี่หมอนะมานี่ก่อน
เอาเลย คุยพี่หมอเลยดิ
ไปแล้วไปแล้วบายบายก่อน ไปยัง เร็วเร็วเร็ว
อืม
อุ้ยแม่เล่นซ่อนแอบด้วยว่ะ ซ่อนแอบด้วยว่ะ
อยู่ไหนนะ
อยู่ไหนนะ บายบายไปแล้วค่ะพ่อไปแล้ว เอามาเร็วๆบายบายก่อนเร็วๆเอาทำฟันสวยๆทำฟันสวยๆบายบายก่อน
เยอะ
อ่ะดูน้ำด้วยดูน้ำด้วยเอาแม่ด้วย
ดูน้ำด้วย ดูดเยอะๆกินเยอะๆกินเยอะๆค่ะ
ดูดีๆดูเยอะๆหน่อย
เอาอีก แม่นับหนึ่งถึงสิบ เร็วๆ เร็วๆเร็วๆ อืม มาเร็ว เร็วๆเร็วๆ
ไม่หวานแต่ไม่หวาน
อืม อืมพันยังไม่ล้างเหรอ
เลยเลย
อืมเก่งมาก เก่งมากอ่ะปิดฝาให้แม่หน่อย ปิดฝาไม่ได้แม่ปิดฝาไม่ได้ อ่ะเอาไปให้พ่อถือไว้
ได้
อืมถือไว้ เฮ้ยเรามาเล่นอันนี้หุยหอยทำไมมันอยู่ตรงนี้อะลูก เฮ้ย มันทำไมอยู่ในจาน เฮ้ยมันหมุนได้ไหม หมุนได้ไหมคะ หมุนได้ไหมลูก โอ้โหล่วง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 หอยล่วงแล้ว หมุนได้ไหมเอามาเสิร์ฟหน่อยเสิร์ฟแม่หน่อย มานี่มานี่มานี่มาใส่นี่ใส่นี่ ใส่มือว้ายล่วงแล้วล่วงแล้วพัน ล่วงแล้วค่ะ อ่ำโอ้โห อ่ะถือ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 ได้ไหมน้องพันถือได้ไหมคะ
อืม
เดี๋ยวให้พ่อไปล้างนั่นมีแต่ขี้นกนะนี่ สกปรกนะให้พ่อล้างก่อนเอาเก็บหอยออกไปเอาออกไปเอาออกไปเดี๋ยวแม่เอาไปล้างก่อน ไปเร็ว อ่าเดี๋ยวแม่เอาไปล้างก่อนเอาแต่หอยนะออกนะ อืม ไปเรามาเก็บใบไม้กันดีกว่าไปเก็บหญ้ากันดีกว่าปะ มานี่มานี่มานี่
ไข่
เออเก็บอะไรใส่นี่เก็บเก็บใบไม้นี่ นี่มาเลย อ่ะเร็ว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 
ใบไม้ไข่ตัวนี้เอง
อืมอ่ะแม่เก็บดอกไม้ใส่นะ ฮันนี่ อ่ะไป
ติดไม้ใจ
หนึ่งนับด้วย
เออ
สอง สาม เอาถึงไหมน้องพันถึงไหม สี่ ถึงไหม ห้า หก เดี๋ยวมันโดนตาแล้ว อ่ะเจ็ด อ่ะแปด อ่ะเก้า อ่ะสิบไปให้พ่อไปเอาไปให้พ่อนะเหน็บหูพ่อนะไป เหน็บหูพ่อแล้ว ไหนดูเหน็บหูพ่อให้สวยงามสิ อ่าเหน็บหูพ่อให้สวยงามด้วยนะ อ่ะเหน็บใส่หูพ่อ สวยงาม พ่อสวยงามนะพ่อ ทรงผมพ่อเอาเบ๊ะๆได้ไหมพ่อเออ
นี่
อ่ะจุ๊บจุ๊บพ่อด้วยให้พ่อแล้วก็จุ๊บจุ๊บด้วย จุ๊บจุ๊บได้ไหม
ไอ้
ไม่จุ๊บเหรอ
นี่ป่า
ฮะ
ไอ้ดอกไม้ป่า
เอาดอกไม้ไปไว้ไหน
ไอ้ดอกไม้ ขวานป่า
อ๋อใส่ตรงนั้นเหรอ อ่ะเตะบอลออกก่อนเตะบอลออกก่อน
เข็ง
ว้าว
อันนี้เข็ง อันนี้นักติดบอลตามาตาเอว
อืมมันแข็งเหรอลูก
เข็งเร็ว
อืมมันแข็ง
อันนี้ อันนี้
โอ
อะไร
้ อื
อันนี้
ม
อันนี้
ปะ bye bye แล้ว bye bye แล้ว
บาย
bye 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 อ่ะ bye bye สวยๆก่อนจุ๊บจุ๊บด้วย
บอชี บอชีโตโต
อ่ะจุ๊บจุ๊บด้วย
บอชีโต อ
ฮะ
ี
อ๋อหนูทำอะไรอ่ะ
อี ที่โตเนี่ย
อะอะไรนะ
โต
ต่อดอกไม้เหรอ
ชีโต
ทำอะไรนะ
ชีโตเนี่ย
อู้ขี้นกเบีย
ตัวนี้ด้วย
อืมเดี๋ยวเอาไปล้างนะ
ตอนที่โต
อันนี้จะให้ใคร หืมเอาไปให้ใครเนี่ยให้พ่อเหรอ ดูดอกไม้อ้าวเอาไปให้พ่อ อืมให้พ่อนะ ให้พ่อ อ่ะพ่อพ่อนี่ค่ะพ่อ
โอ้ย คุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ว่าทำไม
ดอกไม้ดอกไม้ ไหนอะ
อุ๊ยล่วงแล้วล่วงแล้ว
หล่นแล้วหล่นแล้วไป
ไอเหน็บใส่หูพ่อหน่อย เหน็บใส่หูพ่อได้ไหม
ได้
อ่ะจุ๊บจุ๊บมาทางนี้หน่อย จุ๊บจุ๊บก่อนเร็วแม่ bye bye แล้วแม่จะไปแล้ว
มา
อ่ะจุ๊บจุ๊บพ่อทีนึงจุ๊บพ่อทีนึง เออจุ๊บแก้มสิแก้มพ่อหันแก้มให้ให้ลูกหน่อย โอ้
จุ๊บแล้วเอาจุ๊บก่อนนะ
ย พ่อจุ๊บบ้างพ่อจุ๊บบ้าง
อ่าไปแล้วบ๊ายบาย
<laughs> bye bye อ่ะ bye bye สวยๆด้วย
เริ่มจะแตกแล้ว
bye bye ทางนี้ bye bye ค่ะ ไปแล้ว